หากพูดถึงบรรดาซูเปอร์ฮีโร่หรือผู้มีพลังวิเศษ สิ่งหนึ่งเลยแหละครับที่เป็นอีกหนึ่งภาพจำของเหล่าฮีโร่คือชุดประจำตัวของพวกเขา ซึ่งจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปตามพลังและก็การใช้งาน โดยในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง 5 อันดับชุดสุดล้ำของเหล่าฮีโร่กัน ซึ่งอันดับทั้งหมดนะครับก็จะมาจากความคิดของผมความชอบนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างก็ได้นะครับ ก็ลองมาแลกเปลี่ยนกัน ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยแหละครับ ว่าทั้ง 5 อันดับจะมีชุดของฮีโร่คนไหนบ้าง เริ่มจากอันดับที่ 5 คือชุดของทีม Fantastic Four 4 พลังกายสิทธิ์ กลุ่มฮีโร่ตัวท็อปจากจักรวาลมาเวลนะครับผม โดยดีไซน์ชุดของพวกเขาไม่ได้มีความหวือหวามาก แต่เน้นความคล่องตัวเรียบง่าย โดยโทนสีของชุดนะครับผมก็จะออกไปทางสีน้ำเงินสีกรมนะครับผม โดยจะมีโลโก้เลข 4 ประดับเอาไว้บริเวณหน้าอกด้วยนะครับ ในแต่ละชุดนะครับก็จะสามารถรองรับพลังของฮีโร่แต่ละคนในทีมได้ อย่างเช่น Human Torch หรือว่ามนุษย์เพลิงนะครับ ชุดก็จะสามารถทนทานอุณหภูมิระดับสูงได้ครับ ขนาดไฟลุกท่วมตัว ชุดเองก็ยังไม่ได้สลายกลายเป็นผุยผงแต่อย่างใด หรือสามารถรองรับพลังล่องหนของสาวซูซานสตอมได้ รวมถึงขนาดเสื้อของหัวหน้าทีมอย่างมิสเตอร์แฟนตาสติกหรือว่าริฟริชาร์ดก็สามารถที่จะยืดหยุ่นได้ตามพลังนะครับ ในตอนที่เขายืดอวัยวะต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็นแขนหรือขานั่นเอง ซึ่งเวลาพี่แกยืดมือนี่ก็ยาวอย่างกับแขนแม่นาคผสมกับลูฟี่นะครับผม ซึ่งเนื้อผ้าของไอชุดนี้ก็สามารถปรับตัวตามได้อย่างทันทีนั่นเอง ส่วนกางเกงของพี่เดอะติงนี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ นอกจากปกปิดช่วงล่างแก้เขินของแกเท่านั้นเองนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่ 4 คือชุดของแบทแมนนะครับ เป็นชุดที่ล้ำแล้วก็ล่ำซะเหลือเกินนะครับสำหรับชุด Mech Suit ชุดของแบทแมนในหนัง Batman v Superman นั่นเอง ชุดนี้บรูซเวนสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเกราะป้องกันรองรับแรงหมัดแรงสหบาทาจากพี่ซุปนั่นเอง เพราะว่าถ้าเดี่ยวๆกับซูเปอร์แมนแบบไม่ได้อัปเกรดอาวุธหรือชุดเลยก็คงจะนักเลงเกินไปแล้วก็เสี่ยงที่จะโดนพี่ซุปยิงเลเซอร์อัดซะจนลงไปนอนกองกับพื้นก็ได้นะครับผม แต่ด้วยความที่ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดเกราะเหล็กที่มีความหนามาก จึงทำให้แบทแมนไม่สามารถบู๊ล้างผลาญได้อย่างคล่องแคล่ว แต่จะเน้นจู่โจมด้วยแรงกระแทกจากชุดเกราะเหล็กแบบเน้นๆ อารมณ์แบบเทพบุตรหมัดเดียวจอดนะครับผม รวมถึงแอบซ่อนอาวุธอย่างคริปโตไนท์ไว้เล่นงานซูเปอร์แมนอีกด้วย สำหรับอันดับที่ 3 นะครับ คือชุดของฮีโร่สายย่อส่วนแอนท์แมน ซึ่งชุดนี้นะครับผมก็เป็นชุดล้ำๆที่ได้มาจากนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะด้านเคมีวิทยาอย่างแฮงค์พิมนั่นเองที่คิดค้นขึ้นมานะครับเพื่อรองรับการลดกับการเพิ่มขนาดของโมเลกุลในร่างกาย เพื่อใช้ในการปฏิบัติภารกิจต่างๆนั่นเอง และส่งต่อชุดนี้ให้กับสกอตแลงซึ่งสีของชุดนะครับก็จะเน้นไปที่สีดำแดงและก็เทานะครับผมที่เด็ดของชุดแอนท์แมนนั่นก็คือถึงแม้ตัวชุดนะครับจะมีขนาดที่เล็กลงก็ตาม แต่กำลังของคนที่สวมใส่นั้นจะยังเท่าเดิมนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่มีความขี้โกงแล้วก็เอาเปรียบฝั่งตรงข้ามมากๆนะครับ เพราะว่าคนที่สวมใส่จะสามารถหดตัวได้ทันที แล้วก็จู่โจมศัตรูได้อย่างไม่ทันตั้งตัวเตรียมใจไว้เลย ซึ่งหมวกของชุดก็สามารถใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารกับบรรดามดและก็แมลงได้ นอกจากนั้นเนี่ยชุดนี้ก็ยังสามารถย่อขนาดตัวนะฮะให้เล็กกว่าอะตอมได้อีกด้วย แล้วก็สามารถขยายร่างกายสูงสุดนะครับผมจนกลายมาเป็นเหมือนยักษ์ดีๆได้เลยนะครับ หรือที่อีกชื่อหนึ่งว่าไจแอนท์แมนนั่นเอง และมาถึงอันดับที่ 2 ไม่เป็นรองใครคือชุดเกราะเหล็กสุดไฮเทคของโทนี่สตาร์ค Mark 50 ชุดที่โทนี่ใช้มันในหนังเรื่อง Avenger Infinity War นะครับ ซึ่งความล้ำของชุดนี้คือโทนี่ได้สร้างมันเอาไว้นะครับผมใน Arc Reactor แหล่งพลังงานของ Iron Man นั่นเอง ซึ่งเมื่อสั่งใช้งานนะครับผมก็จะมีนาโนเทคออกมาจาก Arc Reactor นะครับผมมาผสานกันจนกลายเป็นชุดเกราะที่มีฟังก์ชันต่อสู้อย่างหลากหลาย ทั้งระยะประชิดตัวที่ซ่อนดาบสั้นเอาไว้นะครับผมหรือใช้โจมตีระยะไกล และก็มีเกราะป้องกันที่สามารถลดความเสียหายจากการต่อสู้ได้อย่างหลากหลายรูปแบบ และแน่นอนว่าไอ้ชุดนี้นะครับก็สามารถใช้เพิ่มความเร็วในการบิน เรียกว่า speed ของชุดนี้ใกล้เคียงกับสุดยอดจรวดเลย ซึ่งชุดนี้เองก็ได้ใช้ปฏิบัติการใหม่ครับที่มีชื่อว่า Friday นั่นเอง นอกจากนั้นสีของชุดเป็นสีแดงกับสีเหลืองที่มีความแวววาวชวนว้าวกันตั้งแต่แรกเห็นอีกด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชุดสุดล้ำในคลังชุดเกราะของโทนี่เลย ในที่สุดก็มาถึงอันดับที่ 1 แล้วล่ะครับ คงไม่อึ้งกันมากแล้วผมขอยกให้กับชุดของฝ่าบาททิชาร่าหรือว่า Black Panther ชุดประจำตัวของเขานะครับถูกประดิษฐ์ขึ้นมาได้อย่างล้ำสมัยไกลเกินมโนจริงๆ เพราะชุด Black Panther นั้นผลิตจากแร่ธาตุไวเบรเนียมที่มีความทนทานและแข็งแกร่งที่สุดแร่ธาตุหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งชุดทั้งหมดนะครับจะถูกซ่อนไว้ในสร้อยไวเบรเนียม เมื่อสั่งใช้งานชุดก็จะทำการผสานเข้าด้วยกันนะครับ คล้ายๆกับนาโนเทคโนโลยีของ Stark นั่นแหละนะครับผม ซึ่งชุดนี้มันจะสามารถรับ damage ความเสียหายจากการโดนเหล่าวายร้ายมารุมกระทืบแล้วแปลเปลี่ยนเป็นพลังงาน จากนั้นก็จะสะท้อนมันออกไปอย่างรุนแรงทะแยงตามีอ้าปากค้างกันบ้างเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าสีของชุดจะเป็นสีดำเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีลวดลาย detail ที่เป็นสีม่วงนั่นเอง ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่ดูสวยหรู ดูแพงลุยงานต่อสู้แบบฉบับชาววากันดากันไปเลย และนี่คือ 5 อันดับชุดสุดล้ำของเหล่าฮีโร่นะครับผมที่ผมนำเอามาฝากเพื่อนๆ เพื่อนๆล่ะครับ ชอบชุดฮีโร่คนไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ และถ้าคุณถูกใจคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางเมเจอร์แล้วก็ช่องของผม Tin Review ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ